เฮ็ดไปนั่นแหละ พวกผู้เฒ่าเฮาต้องฟ้าวใช้ เออเขาสิ ถ้าบ่ใช้ตอนนี้สิไปใช้ตอนใดเดี๋ยวสิตายก่อนจักว่าล่ะ <laughs> ต้องทำประโยชน์ซะก่อน <laughs>
กำไรใส่เจ้าของตัวจ้ะ มีความจ้ะ
เออบั้นปลายชีวิตนั่นแหละ ก็ถิ่มอดีตนั่นติถ้าเจ้าอยากรู้จักบั้นปลายชีวิต
หาเป็นหูตัว
<laughs> เออคนเฮามันก็ทุกข์ต้องคิดถึงอดีตนั่นแหละ ไปจำเอาแต่สิ่งเก่าๆเข้ามาเว้าใหม่ เว้าใหม่ก็เกิดกลายเป็นภพใหม่ชาติใหม่ไปเด้อ จำแล้วก็เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เกิดมีความรู้สึก ฮอดบทเศร้าก็เศร้าโอ้ยก็ว่าไปเนาะ ฮอดบทดีใจก็หัวเป็นตาอันนั้นเป็นตาอันนี้ก็ว่าเว้าไป ฮอดบทตาเลียตนคนนั้นคนนี้โอ้ยเลียตนเราหลายก็ตีอารมณ์ความรู้สึกเศร้าไปนำเด้เนาะ นั่นแหละว่าจากเกิดละ <laughs> มันไปสร้างภพสร้างไว้เบิดแล้วเด่น ถ้ามันมีภพแล้วมันก็มีชาตินั่นแหละตายปุ๊บไปตามภพตามอารมณ์ความรู้สึกนั่น ที่ตามเศร้านั่นแหละ เป็นจั่งซั้น คนเฮาอยากปีนปีนต้นไม้ทางยอด ปากยังขึ้นเอานิพพานเลิศ เนาะ <laughs> นอนนำผัวนำเมียอยู่ก็นิพพานเลิศ เว้าหาแมงยังภาษาจั่งซั้น บ่รู้จักเบิ่งพื้นฐานเจ้าของ ศีลห้าก็บ่ทันได้ได้อยู่แนวมันสิเป็นเครื่องหนุนดันขึ้นไปสู่สมาธิความเป็นตั้งมั่นปากขึ้นนิพพาน <laughs> พวกมีผัวมีเมียมันสิเถียงกันเรื่องนิพพานหลายๆตัว นั่นแหละพวกอยากปีนต้นไม้ทางยอดเฮ็ดจั่งใดมันสิโดดขึ้นได้ ขณะนั้นต้องเบิ่งพื้นฐานในความจำเป็นของเจ้าของต้องเบิ่ง บันได ที่สำหรับสิก้าวย่างขึ้นไปนี่ เพิ่นก็ว่าศีลเพิ่นก็ว่าสมาธิเพิ่นก็ว่าปัญญา แต่ว่าอยู่ในฐานะฆราวาสทั้งหลายยังมีการเลี้ยงครอบครัวอยู่นั่นน่ะยังมีห่วงนู่นห่วงนี่อยู่นั่นนะในขณะนั้นน่ะก็ต้องเบิ่งที่ให้มีทานให้มีศีลให้มีภาวนา เออส่วนเรื่องปัญญานั่นน่ะมันสิค่อยๆสะสมมันเองดอก ทานก็ให้มีเป็นเครื่องสะสมไว้ทานก็ขาดออกจากใจทานให้แล้วก็ให้เลยบ่ต้องไปแลกหยังอีก จังซี้ศีลก็มีเป็นบางเวลา คือเวลาก่อนนอนที่สอนไว้ตลอดนั่นแหละ ปราศจากการงานเบิดสุอันสุแนวแล้วทางร่างกายทางใจบ่มีทางปราศจากกันแล้วกัน ถ้าบ่ฝึกหัดเอา ทางใจเนี่ยมันก็คิดนำเบิดอะคิดนำไร่นำนา นำงัวนำควายนำลูกนำหลานนำอนาคตผู้นั้นอนาคตผู้นี้อยู่หั่นแหละ แต่ว่าต้องฝึกหัดตัวก็เลยว่าทานศีลภาวนาให้มันมีแต่ละมื้อ ทานก็มีเนี่ย บ่แม่นแต่ว่าสิมาวัดเด้คำว่าทานก็มีนั่น เอาขนมให้เด็กน้อย ซอยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งที่สามารถซอยได้ก็ซอยไป เห็นคนบ่มีอยู่ ผีบ้านำทางมันนั่นก็เอาข้าวเอาขนมให้เขาโลด นั่นก็เป็นทานแล้ว คำว่าทานนี่ เอาข้าวให้หมูให้หมาก็ว่าไปก็เป็นทานแล้วแต่ว่าบ่ต้องไปอธิษฐานขอหยัง ส่วนมากมันสิขอเดี๋ยวปรารถนาปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหยังก็ปล่อยไป <coughs> ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยปลาไหลเมื่อนั้นแหละก็เฮ็ดไปเป็นการช่วยเหลือชีวิตของเขาก็เป็นประโยชน์กับเขาเองบ่มีใครอยากตาย นี่ก็เป็นทานอย่างหนึ่ง อ่าบ่แม่นว่าสิมาให้แต่อยู่ในวัดดอก <coughs> ให้เงินกับขอทานบาทหนึ่งสิบบาทก็ให้ไป อันนี้เอิ้นว่ามีทาน ที่นี่เรื่องของศีลนั่นน่ะ มันบ่อาจสามารถสิเฮ็ดได้เต็มมื้อเต็มเว้นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มาพากันตั้งจิตเจตนางดเว้นเอาเฉพาะเวลานอนเออเบิดภาระทางกาย เบิดภาระแล้ว เมื่อยล้าก็เมื่อยล้าแล้ว จากการงาน ทางกายเบิดมื้อเบิดเว้นมาแล้วก็ตั้งจิตเจตนาเอา ในการสมาทาน <coughs> สมาทานโดยตัวเองเจตนาตวิรัตินั่นแหละ งดเว้นโดยตัวเองงดเว้นโดยความตั้งใจเด้ เออบ่แม่นว่าแต่ปากซุมื้อนี้ บ่ว่าแต่อยู่ในวัด เออขนาดว่ามาจำศีลสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำหรือแปดค่ำมื้อนี้ เออว่าไปตามประเพณีซื่อๆได้บ่ได้มีเจตนาในการสิตั้งใจงดเว้นอีหลีเด้ อ่าสิไปภาษาหยังกับพวกอยู่ในบ้านบ่จักหยัง แต่ว่าถ้าทุกคนนำธรรมอันนี้คำสอนอันนี้แล้วไปเฮ็ดนะเฮ็ดตาม คิดพิจารณาตามเอ่อกูสิงดงดเว้นให้มันได้อีหลีก็น่านี่เนี่ยเดี๋ยวมันก็สิคอยมั่นคงขึ้นไปเรื่อยดอก นะจังว่าแต่ละคนแต่ละคนจะพากันปีนต้นไม้ทางยอดมันสิขึ้นบังใดปีนต้นไม้ทางยอด ปากหยังขึ้นนิพพาน เออแล้วก็เถียงกันนิพพาน เถียงพระพร้อมนิพพานต้องอย่างนั้นนิพพานต้องอย่างนี้เถียงแล้วก็ไปหา ย่างไปนำถนนหนทางยังไปมักผัวเขามักเมียเขาอยากนอนนำผู้นั้นนอนนำผู้นี้อยู่ไหม เออสิไปเว้าเรื่องนิพพานได้จังใดจังซั่นเออ แล้วตั้งแต่นอกใจกันเองก็มันบ่พอแห้งแล้ว ว่าถ้าเฮาบ่เว้า ก็บ่รู้จักหยัง สิไปเว้านั่นมันเป็นความคิดเด้นั่น นั่นมันเป็นแค่คิดเอาคาดคะเนหาเหตุผลลงมาเออลองว่าต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เด้เบิ่งความจริงของเจ้าของนี่แหมยังไปเห็นสัตว์อันนั้นอันนี้มันเคยชินในการฆ่าอุ้ยขี้เข็บตัวนี้ก็ฟ้าวฆ่าโลด อุ้ยงูตัวนี้ก็ฟ้าวฆ่าโลดนี่ความจริงมันอยู่ตัวนี้ต่างหาก ศีลมันเป็นทั้งสี่ต่างหากล่ะ เออมันสิขาดหรือมันสิบ่ขาด อย่าเพิ่งไปเว้าเรื่องนิพพานเอาตัวพื้นฐานที่บันไดขั้นแรกมันได้ก่อนเถอะนา ทานก็ให้มี เพื่อว่าหยัง มันสิเป็นผลพลอยได้ในภายภาคหน้าคือชาติหน้าเกิดมาอีกนั่นแหละ หรือสิตายไปนี่เป็นเครื่องรองรับเอาไว้ซะก่อนพอได้มีอยู่มีกิน คนที่บ่มีอยู่มีกินที่ดินอาศัยบ่มีเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคพวกเรานี่มันบ่เคยทานเด้นั่น เฮาเบิ่งตาเหลือโตนอยู่ดอกเฮาเบิ่งโดยปัจจุบันนี่ แต่ว่าบาดเฮามาเบิ่งบุพกรรมอดีตที่เคยเฮ็ดมาชั่วซ้ำเร็วช้าขนาดใดเชื่อว่าสิตกนรกขึ้นจากนรกได้แต่ละหลุมแต่ละอันแต่ละหม่องแต่ละหม่องไล่ ขึ้นมาฮอดเดรัจฉานยังมารับเศษกรรมอันความเป็นคนนี่อยู่ธรรมดา ว่าทานก็ให้มีเอาตามฐานะที่ตัวเองเป็นอยู่ เอ่อ บ่แม่นว่ามาเว้าเรื่องนิพพานนิพพานครับนี่ เว้าได้อยู่ดอกแต่ว่าหั้นจะมาเถียงกับผู้เขาเจ้าเข้าป่าเข้าดงผู้เขาเจ้า นั่นแล้ว <coughs> มันเป็นบาปเป็นโทษกับเจ้าของไปปรามาสโทษแค่พระโสดาบันนี่มันก็พอแห้งแล้ว เชื่อสิละได้ เครื่องกั้นเชื่อสิทำใจได้โอ้มันแม่นธรรมดาเด้กรรมตัวนั้นมันเฮ็ดให้เจ้าของหงุดหงิดอึดอัด มันเฮ็ดให้มาทำสมาธิบ่ได้เด้ถึงเวลาเจ้าของสิทำสมาธิจังซี่ไปเคยปรามาสไว้แล้วอันนั้นไว้แล้วเป็นหยังคือบ่เอาในปัจจุบันนี่โลดว่าเออกูสิบ่ประมาทไผนี่ สิไปว่าหยังกับพระโสดาสกิทาคาอนาคามีโทษมากน้อยขนาดใดเออตั้งแต่ดูถูกสัตว์ต่างๆนี่มันก็พอแห้งแล้วดูถูกสัตว์ดูถูกคนธรรมดานี่มันก็พอแห้งแล้วเป็นการนำไฟเข้ามาเผาหัวใจของเจ้าของพอแห้งแล้ว ไอ้พวกนั้นเขาเจ้าเป็นผู้ บ่ทำลายทำลายไผอีกแล้วว่าซั่นเอิ้นอริยะบ่ ตั้งแต่โสดาขึ้นไปพุ่นล่ะ <coughs> บางคนก็กินเหล้าอยู่ นะกินเหล้าอยู่ก็ว่าอยากอยากมาแทรกแซงคือหยังไงเด้ เวลาเฮาเทศน์เรื่องนั้นเรื่องนี้อันนั้นอันนี้วะเออแกล้งหลอกลวงแกล้งต้มตุ๋นสิบแปดมงกุฎว่าซั่น เบิ่งเจ้าของยังกินเหล้าอยู่ยังชวนกันไปกินเหล้าเมายาอยู่นะเจ้าของยังตัวเจ้าของอยู่เด้ว่าเจ้าของมีความสุขนะ เออสิไปภาษาหยังสิไปเว้ากับเรื่องจังซี่กับผู้อื่นหมายถึงเว้าเรื่องธรรมะนี่ เจ้าของยังตัวเจ้าของอยู่ว่ามีความสุข เออ โอ้ยพ้นทุกข์แล้วกูยังกินเหล้าอยู่นั่นแน่เอออย่ามาแทรกแซงอันแนวจังซั่นเหลือโตนเจ้าของหั่นบ่ต้องมาเหลือโตนพระ เออบ่ต้องมาเหลือโตนเพิ่นดอกพวกนั้น เขาเจ้าบ่มีภาระแล้ว เจ้าของยังมีภาระอีกมากมาย เออ เวลาถือว่าขึ้นจังซี่สูนขึ้นบักแฮงโลดแล้ว ว่าเพิ่นเพิ่นบ่สูนเด้ เพิ่นซื่อๆอยู่มันแต่เหลือโตน เวลาเจ้าของสิมา ปฏิบัติจังซี่เอา นั่นแหละกรรมอันหนึ่งสิมาลัดไว้ ที่เคยประมาทเอาไว้ยามใดก็สร้าง ตัวนี้เป็นของที่นอกเหนือบ่อาจสามารถแก้ได้เลย พระพุทธเจ้าพระโมคคัลลาภาสารีบุตรถึงว่าเพิ่นไปซอยแม่เพิ่นดับไฟนรกแท้ๆมันก็ยังบ่อาจสามารถสิซอยขึ้นมาได้ พระสารีบุตรบ่นี่ตักน้ำใส่ปากแม่แม่เป็นเปรตจังซี่ยังบ่อาจสามารถซอยได้ <coughs> ถ้ามันเฮ็ดกันได้มันก็บ่ฮอดพี่ดอกจังว่าให้เฮ็ดไปตามฐานะที่ตัวเองมีความเป็นอยู่ซะ ทานให้มีศีลก็งดเว้นเอา เป็นบางการบางเวลาเอาคือปราศจากการงานทางกายแล้วล่ะการงานทางใจบ่มีแล้วก็แล้วกันนอกจากพระอรหันต์ พระอรหันต์เท่านั้นจังปราศจากการงานทางใจบ่มีงานอีกนั่น นอกนั้นมีงานเบิดถ้าโสดาสกิทาคาอนาคาขึ้นไปยังมีงานเบิด เออ ยังเป็นผู้มีภาระยังเป็นผู้มีจะต้องสะสางหัวใจเจ้าของให้ได้นะ จะพากัน ปีนต้นไม้ทางยอดบ่ถึง ทานให้มีแต่ละมื้อแต่ละเว้นเออบ่ว่าสิให้สัตว์ต่างๆนานาหรือให้คนทุกข์ยาก ขอทานหยังต่างๆก็มี อ่าทานให้พระสงฆ์องค์เณรมั่ง แล้วเขาเจ้าถามว่าทานให้พระทุศีลได้บุญบ่ถ้าเฮาฮู้ว่าทุศีลได้บุญหรือบ่ได้บุญมันได้บุญก็ทานให้พระมีศีลพุ่นหมายถึงว่าบุคคลทานเด้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นภิกษุองค์นั้นเด้ ถ้าฮู้ใจอยู่ว่าโอ้นี่ผิดหนักแล้วแต่ว่าเจ้าของสามารถที่สิทานได้แบบบ่คิดหยังเลยนั่นล่ะยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมมากๆเลย ส่วนมากคนแล่นหาแต่พระอรหันต์นั่นน่ะต้องไปทานให้พระอรหันต์จังได้บุญหลายจังซั่นจังซี่บ่แม่น เออบุญเกิดขึ้นจากผู้ให้คือเฮาเองเป็นผู้ให้ทานบ่แม่นผู้รับเออส่วนอานิสงส์นั่นต่างกันอยู่ อานิสงส์มันไกลกว่ากัน เรียกว่าแยกให้มันเป็นเด้อ ทานให้พระโสดาสกิทาคาอนาคานี่เฮาก็ได้มีส่วนแห่งปัญญาในหันเอง เออแต่คำว่าบุญนี่แปลว่าความสงบเย็นนี่ เออเกิดขึ้นจากเจ้าของเองบ่ได้เกิดจากผู้รับแต่อานิสงส์ที่ส่งไปด้านปัญญาต่างหากฟังธรรมก็เข้าใจเพราะว่าตั้งแต่พระโสดาสกิทาคาขึ้นไป เออเขาเจ้าเฮ็ดกรรมฐานเขาเจ้าย่อมแนะนำความจริง บ่ได้แนะนำของปลอมของหลอกลวงดอก เออบ่ให้ไปว่าศักดิ์สิทธิ์ให้ไปขอนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนั่นนี่นี่เด้อบ่มี อ่ามีแต่บอกให้พวกเจ้ารักษาศีลภาวนาเด้อเนี่ยเป็นเบื้องต้นเขาจักสิว่าแบ่งสิ แต่ละมื้อทานก็ขอให้มี ทานภายนอก คือปัจจัยทั้งสี่อาหารเนี่ยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัยความสะดวกสบายเงินค่ารถ หรือช่วยเหลืออันใดอันหนึ่งที่มันสามารถกระทำได้ก็กระทำไป ศีลถ้าบ่อาจสามารถรักษาเต็มมือได้ก็ขอให้งดเว้นเอาเฉพาะเวลามันปราศจากการงานตอนกลางเว้นแล้ว หรือผู้ใดทำงานกลางคืนก็มารักษาเอาตอนกลางเว้น แล้วแต่กะใช่ก็ล่ะถ้าคนมันมีปัญญาถ้าคนมันมี ความตั้งใจสมาธิความตั้งใจถ้ามันมีแบบนี้ก็เฮ็ดเอางดเว้นเอา ภาวนาก็ให้มีมั่งภาวนาถ้าบ่ทันรู้จักหยังก็พุทโธไว้ก่อนพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนนอนหลับ พุทโธไปจนนอนหลับ <coughs> แล้วมันสิเป็นเหตุแห่งการเกิดปัญญา มันสิคอยน้อมเข้ามาแล้วเฮาก็สิคอย เห็นเห็นความสงบในตัวเองดอก บ่ได้เห็นนำผู้อื่นได้เห็นนำเจ้าของเด้ ว่าแต่ละคนเฮ็ดเอานี่เฮ็ดทั้งเบิดนี่คือเฮ็ด เพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของเจ้าของเองนั่นแหละ ส่วนเรื่องปัญญานั่นน่ะเออ ค่อยๆเฮ็ดไปนั่นแหละ <coughs> ส่วนมาก เว้าหลาย คนธรรมดานี่แหละเว้าเว้าแต่เรื่องนิพพานเถียงกันแต่เรื่องนิพพาน เออเถียงฮอดพระเออเถียงพระอีหลีก็มีเด้บ่แม่นเถียงภิกษุสงฆ์เด้ สมมติสงฆ์ก็อย่างหนึ่งเด้พระอีหลีก็มีเด้ ที่พากันไปเถียงด่าเพิ่นมั่งนั่นเพิ่นมั่งโอ้ธรรมดาบ่ ถึงเวลาเจ้าของเอาเถอะนา นี่เตือนไว้เฮ็ดก็สร้างบ่เฮ็ดก็ตามเด้ สิไปฆ่าเพิ่นก็ไปแล้วแต่ตี้นี่เว้าเว้าซื่อๆเด้เว้าให้ฟังบ่ได้เว้าให้เชื่อส่วนลมก็เชื่อหรือบ่เชื่อก็สร้างเออก็สร้างเด้นี่ เนาะยายลม เออก็สร้าง <laughs> จักว่า เว้าให้ฟังเฮ็ดบ่เฮ็ดก็สร้าง เรื่องของไผเรื่องของมัน <coughs> ถ้าจักอยู่รอดปลอดภัยก็เฮ็ดเอา หรือบ่เฮ็ดเอาก็ตามมันขึ้นอยู่กับเจ้าของเอง จังว่าจะพากันปีนต้นไม้ทางยอดหลายมันจะเอาหม่องใดขึ้นปีนยอดซะก่อนนั่นเนาะ มันมีทางฉะนั้นต้องขึ้นไปตามนี้ซะก่อนตัวเองเป็นอยู่ใน ฐานะ ในฆราวาสยังมีครอบครัวมีผัวมีเมียมีลูกมีหลานมีอนาคตยังหวังไปทางหน้าสร้างการสร้างงานยังหวังชื่อเสียงเกียรติยศลาภยศสรรเสริญยังยังหวังความร่ำความรวยอยู่นั่นน่ะเฮ็ดให้ไปตามฐานะของเจ้าของเอง บ่แม่นสิมาเว้าเรื่องจังซี่มาหักมาล้างกัน ลักษณะนั้นหักล้างกันล้างเจ้าของนั่นแหล้ว ของเพิ่นบ่มีหยัง หมายถึงผู้อื่นของเฮายังมีอยู่ยังด่าคนอยู่นี่แหละ <laughs> ยังสูนด่าคนนั้นด่าคนนี้อยู่ยังโมโหอยู่ เนาะยายบุญ โอ้ยเว้านำก็บ่เว้านำนี่เนาะ <laughs> ทานให้มีศีลให้มีเป็นบางครั้งเวลาแต่ก็ภาวนาก็ขอให้มี ส่วนเรื่องปัญญามันเป็นเรื่องของการสิตัดกิเลสเรื่องของการละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตุปรามาสยังไปพูน นี่แหละเรื่องปัญญาถิ่มความรู้สึกที่ว่ากายเป็นตนตนเป็นกายอยู่หรือความรู้สึกยังหักผู้อื่นยังหวงผู้อื่นอยู่บ่เออเอากายเขามาเป็นกายเล่าอีกแต่ละมือแต่ละเว้นยังเอาความรู้สึกนึกคิดไปไว้กับผู้อื่นอยู่เอาไว้กับคนที่หักกับคนที่เกลียดเอาไว้กับสัตว์ที่หักกับสัตว์ที่เกลียดเอาไว้กับสมบัติเอ่อที่บ่ทันมีเออแสวงหา กับเอาไว้กับสมบัติที่มีอยู่แล้วรักษาหวงแหน ทุกคนทั้งหลายยังเอาความรู้สึกนึกคิดเอาไว้จังซี่อยู่ และให้เฮ็ดไปตามฐานะอันควรของเจ้าของเถอะ ศึกษาไว้ศึกษาไว้เป็นแนวทางบ่แม่นศึกษา ไว้ปะทะเลาะกับเขาเจ้า เอาไว้แต่สอนเจ้าของนั่นแหละ การศึกษาธรรมะนั่นศึกษาแล้วก็น้อมหาความจริงจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเด้ บ่แม่นเอาไปน้อมเพื่อสิไปเปรียบเทียบผู้นั้น เปรียบเทียบพระองค์นั้นวัดนั้นสำนักนั้นคำเว้านั้นเออคอยถ้าจับผิดจดจ่ออยู่ทุกคำเว้าเด้เพราะมันสิจับผิด มันสิเป็นจังซี่แหละมันมีผิดมีถูกดอกแต่ผู้เขาถึงธรรมแล้วน่ะ บ่มีอีหยังแล้ว สำหรับผู้เพิ่นถึงเด้ เอาพอ
สาธุ